ก่อนจะเป็นคนดัง <laughs> ก่อนจะเป็นคนดัง
ไปนึ่งข้าวไป
ฮะ
ในบ้านอ่ะ นึ่งไปแป๊บ
ไม่รู้จักด้วย
ทำยังไงเดี๋ยวดูดิ
ยังกันเองว่าเนี่ย เดี๋ยวก็จะลงแล้วล่ะค่ะใกล้ได้ลงแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ อีก6 นาที ขอบคุณกำลังใจนะคะ ที่อยู่ด้วยกันกินบ่ท่านเอาไปลงตลาดนัดเลย <laughs> บ่เพื่อน ตลาดนัดหลายเด้อเพื่อนเนาะอยู่แถวนี้มันเป็นมีแต่แบบบ้านๆเนาะแถวนี้เพิ่นเป็นบ้าน เมื่อคืนนี่ก็แม่นบ้านเฮาคือสิบ่เหลือเพื่อนกัน เฮานอนบ่หลับเนาะ เสียงอึ่งอุ้ยก็เป็นบ้านเฮาบ่เหลือเนาะ อันฮ้องอยู่ว่าซั่นอึ่งหั่นเป็นอึ่ง3ตัว4ตัวนี่นะฮ้องอยู่เบิดคืนเฮาจนใจหายเนาะ โอ้ยคันแม่นจักอยู่บ้านมึงเด้ว่า เนาะคันแม่นจักอยู่บ้านเฮาน่ะพอเหลือ เมื่อคืนมาสิลุกประกาศให้คนมาจับซะละอึ่งนะ ฮ้องคักอีหลีเด้ ฮ้องจนว่าเฮารำคาญนั่นแหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาจับอึ่งสิเอิ้นอันรถสว่างมาหาจับอึ่ง <laughs> รบกวนคน รบกวนคนนอนแหม โอกเอกโอกเอกทางนี้เขาเจ้าบ่กินอึ่งเด้พี่น้องกินกับส่วนน้อยกินก็แม่นคนอีสานเฮาล่ะกินแต่ว่าคนแถวนี้เขาเจ้าบ่กินเนาะ กินกับส่วนน้อย บ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาล่ะมักอึ่งฮ้องอยู่ว่าซั่น โอกโอกอยู่ปรากฏว่าฮ้องอยู่ในโกนหูคนนี่แหม แม่เต็มหม้อเลยกะหลง หลงเอ้ย ปรากฏว่าฮ้องอยู่หูคนนี่เว้ยล่ะ แม่เต็มหม้อ เฮ็ดว่าซั่น เต็มหม้อหม้อคอก จักหนอหาหนอ ลืมถ่ายรูปเด้บัดทีนี้ ใส่โลดเนาะเดี๋ยวมันก็ยุบเองเนาะ นี่เธอเปิดเอ้ย แม่เกือบเฮาเฮ็ดเบิดเนาะนี่ <laughs> คนบ่สร้างเห็นไหนเต็มหม้อ กดลงก็บ่ลง โอ้ก็มาดังไฟไกลแม่เด้บัดนี้ เหลือกระสอบ เหลืออีกกระสอบหนึ่ง สงสัยคืนนี้ของเฮา อึ่ง กะจะ ยังคือกันฝนตกอ๋อฝนตกบ่เพื่อน เนาะ เฮาจนรำคาญแม่ตู่ บ้านเฮายังว่ามีคนไปหาเนาะไปหาเวลาคนย่างไปมันก็ยุบมันก็เงียบเป็นวะอยู่นี่บ่มีคนย่างเด้อค่ะเนาะบ่มีคนไต่กินพร้อม สิบอกให้ ฮ้องหลายก็หลายซื่อๆแต่เป็นหยังมันคือบ่แพร่ หนึ่งแพร่บ่ได้นกปากห่างมันหลายนกมันหลายเนาะ แพร่บ่ได้ แต่ถามว่าอันมันนี่บ่ เสียดายเอาโลดเนาะเหรียญหา เก็บสถานที่ก่อน หลายแฮง นี่ที่ไปให้ย่าเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก2 นาทีอีก2 นาที อีก2 นาทีค่ะอีก2 นาทีเพื่อนๆอุ้ยลืมไฮไลท์อีกจักหน่อยเนี่ย เนาะมื้อนี้บ่มีคลิปลงเอ้ยลงอยู่แต่ว่าหั่นอยากเฮ็ดไฮไลท์ เฮ็ดใส่ละหึกดใส่ละหึ อุ้ยอิหยังเนาะบัดทีนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยไฮไลท์เฮาคือบ่มี โอ๊ย กลายเป็นภาพดีซ้ำเหอ ขอโทษ <laughs> เฮีย กะหลงเจ้าเฮ็ดอิหยังตอนจบเนาะ